นี่ไอ้เชื่อย นี่มันตู้ไอติมวอของข้านี่หว่า
ใช่แล้ว
โอ้โห ของเครื่องที่หายไปอยู่นี่หมดเลยเนี่ย
ใช่
เอาไปทำอะไรเนี่ย
ฉันทำยาอายุยืน
ทำยาอายุยืนแล้วเอาของพวกฉันเอาตู้ของอีเจ๊หม่ำไปที่วิทยุรถยนต์ฉันงัดไปทำไมเนี่ย
โอ้ยตายแล้วนี่สร้อยเพชรคุณนายสะอาดแต่ได้เฉยแกบ้าได้ไงเนี่ยสร้อยเพชรคุณนายสะอาดแกขโมยทำไม
ทำนี่ประหลอด
เจ๊หม่ำมาเป็นคนบอกฉันเองว่าให้เอาหลาย ๆ อย่างมารวมกันน่ะ
อ้าว
ฉันก็มาเอาไปอ่ะฉันคิดว่าฉันทำได้แล้วล่ะ
แกจะบ้าเหรอเนี่ยฮะ
ยากินแล้วอายุยืนมันไม่มีหรอกมีแต่ในการ์ตูน
ฉันว่าฉันทำได้ นี่ไหว้อาฉันแกเป็นอัมพาตตั้งแต่อายุ 17
โอ้
เดี๋ยวดูนะ ฉันว่าฉันทำได้ นี่อากินยาฉันเลย
น้ำมันแบรนด์ กินหมดเลย
หมดเลย
เป็นไงอา นี่ไง ฉันบอกแล้ว
อะไรนี่อะไร
อาฉันชื่อยูไง
กินแล้ว
เป็นมาพาดนี่กินแล้วยืนได้เลย
ก็รวมเป็น
อายุยืนไง
ไอ้เฉยเดี๋ยวจะอายุยืนนี่หมายถึงยืนหมื่นหมื่นปีไม่ใช่กินแล้วยืนอย่างนี้
ก็ ขอโทษค่ะคุณประกันด้วยนะ ที่เราคิดว่า
มาหลอกกันเลย
มาหลอกเรา แต่แท้ก็ไอ้เฉยนี่เอง
เอาของพวกเราไป
ตอนแรกพวกเราก็ไม่รู้นึกว่าเขาหลอกเขาต้มเขาตุ๋นนึกว่าคิดไม่ซื่อ
ใช่
พวกเราก็เลยวางแผนกันไม่ได้เอาไม่เป็นไรแล้วเหลือแล้วก็แล้วก็แล้วกันไป
สวัสดีครับ ไหนครับผู้ที่ก่อความไม่สงบ
คือว่าพวกเราตกลงกันได้แล้วค่ะคงไม่ต้องมีอะไรเดือดร้อนตำรวจแล้วค่ะ
จริงๆ แล้วยังตกลงไม่ได้นะครับ คุณตำรวจครับ
ว่าไง
พวกเขาเพราะเขาแจ้งความเท็จครับ ทำความวุ่นวายให้กับบริษัทประกันครับ
เขาแจ้งความเท็จ
ใช่ครับ
เขาให้แก่ประกัน
ตำรวจต้องจับเขาเลยครับ
โอเค ถ้างั้นผมขอจับพวกคุณในข้อหากระทำการชั่วร้ายทำร้ายข้าวของเพื่อจะเอาเงินประกัน
โอ้โหไม่น่าเลยฉันบอกแล้วอย่าทำอย่าทำ
เอาละค่ะยุติยุติวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับคุณหรั่งรัฐธรรมนูญนะคะ กับตอนที่ชื่อว่าประกันภัยอันนี้เป็นครีมลบรอยแผลเป็นโดยเครื่องสำอางเอลิซาเฮเลนาให้ใครดี
ล้างให้ใครให้พี่โหน่ง ให้พี่โหน่งกันเลย
มาสเตอร์คุกกี้เดนิสาหอมถูกใจอร่อยติดปาก
ที่เหลือ
มัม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 มารุโจ้โคอร่อย มัมชางามระหงยาชงและยาเม็ดตรางามระหง ขนมปัง ทวิสใส่ใจ รับผิดชอบเองนะคะ และสุดท้ายสปาย White Wine Cooler ก็ต้องเป็นของคุณเท่งไปนะคะ อ้าวเรียบร้อยกันไปมาซูเปอร์อันนี้โอ้ย
ของโหน่งครับ
ของใครครับ
ของโหน่งครับ
เหมือนไม่ค่อยเต็มใจอ่ะ มีหนึ่งเดียวเท่านั้นเองนะ ต่อไปอยากดูของใครคะถ้ามาดูสปาย White Wine Cooler หนึ่งอีกแล้วหนึ่งอีกแล้ว ต่อไปค่ะ อยากดูใครคะ
โอ้เหลือเยอะเหลือเกินนี่ของอาจารย์เดอนะครับ
ตอนนี้นะคะ คุณหม่ำคุณแดนนี่คุณหรั่งยังไม่นั่น ยังเหลืออีกหลายลูกเขาเอาเอง
วิธีของคุณหลังครับบอกอันนี้เลือกเอง
อุ๊ย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
งานนี้
เหลืออีกเท่าไหร่ทราบเลยเหลือตั้ง10 ลูกค่ะ
อันนี้ของคุณหม่ำนะครับ
เดี๋ยวค่ะพวกเนี้ย
ยาชงตรางามและหง ของคุณแดนนี่ก็เหลือ
เพียง อ่ะตอนนี้คุณเด๋อกับคุณแดนนี่มีคนละสองคุณโหน่งคุณเท่งคุณตั๊กมีคนละหนึ่งมากที่สุดวันนี้กลายเป็นคุณหม่ำมีตั้ง8ลูกจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวลูก เข้าออก3หนถ้าไม่โดนระเบิดนะคะ รอบละเท่าไหร่
ทอง1 บาทครับ
ทอง1 บาทจากไอศครีมวอลลอมอบให้นะคะ แต่ถ้าไม่โดนระเบิดเลยนี่มาทางนี้ค่ะ อะไรอ่ะ ย้ายมาตรงนี้นะคะ ถ้าไม่โดนระเบิดเลยนะคะ คุณหลังก็จะได้รับเตารีดไอน้ำฟิลิป ผู้นำด้านเตารีดไอน้ำมากว่า 40 ปี ช่วยถนอมเนื้อผ้า แล้วก็มีระบบป้องกันการเกิดตะกรันจึงสามารถใช้กับน้ำประปาได้และผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปมอบให้หมดเลย เพราะงั้นต้องไม่โดนแป้งนะคะ แล้วจะได้ทั้งหมดเลย
ครับโปเต้
มันฝรั่งกรอบโปเต้ ใครจะเป็นคนแรกหนึ่งสองสาม เอาสลากอันไหนดีคะให้คุณหลังเลือก
1 2 3 4 5หมายเลขอะไรครับ
หนึ่งลูกยังมีสิทธิ์โดน
เลข3
เลข3ใช่ไหม
เลข3
ผมอยากให้พี่ได้ของกลับบ้าน
ตายคุณหม่ำมีตั้ง8ลูกยังไม่โดนเลย
คนดวงดี
พร้อมแล้วเลข3นะครับพร้อมแล้วนับเลย1
ไปลูกเลยอ่ะยัง
เลือกต่อครับเลือกต่อ
เตรียมรอให้ดีนะคะ
ครับ8ลูกหมดแล้วครับ
คุณอภิสิทธิ์ทายว่าคุณเท่งมีสิทธิ์ลุ้น1ลูก
ครับผม
นะคะอ่ะ
ที่หลังเชิญครับ
แผ่นป้ายต่อไปอะไรดีครับ
1,800 เวิลด์ฟูด
1,800ดิจิตอลบายโวฟู
พี่มัม
1 2
เดี๋ยว
มีบวก
มี plus แปลว่าบวก
อีกหนึ่งป้ายอะไรดีครับ
เจเพสสบายหนุ่ม
เจเพสสบายหนุ่มไม่ใช่สบายสาว
อ้าว พี่มัมอีกนั่นแหละ
1
2 3
โอ้แม่แม่ยังเป็นใจ พี่รอคนโก้ สักทีหรือว่าจะดีที่ไม่มา
ยังมีหน้าเต้นหน้าโดนมาก
หมายเลขอะไรดีครับ
เลขอะไรดีคะ
เฮ้ยพนักงานขยายตู้แล้ว
โอ้ยชื่อพ่อจังเลยมนัสวีค่ะ เอาเข้าไป
ไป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 
เข้าหลุมเข้าหลุม
ไปไปไปเบอร์หนึ่ง
<laughs>
เบอร์อะไรอ่ะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโดนนะโดนนะโดนนะ
เอาละครับพร้อมแล้วทุกคนเริ่มนับเริ่ม
จับท้องไว้จับท้องไว้
เดี๋ยว ใครสั่งหมูชุบแป้งทอด
เพื่อนๆปรบมือให้เพื่อนน้องมนัสวีหน่อย นี่อยู่นี่เต็มเลยนี่
แป้งเต็มกระเป๋าเลยอ่ะ โอ้พูดไทยชัดด้วยขนแป้งไปฝากเพื่อน
ดูเฉลยค่ะดูเฉลยหน่อย
เฉลย
เฉลย ส่วนคุณหลังมาทางนี้ค่ะคุณหลังมาทางนี้นะคะและอย่างที่สัญญากันไว้ถ้าไม่โดนแป้งนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเตารีดไอ้น้ำฟิลิปและผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าฟิลิปทั้งหมดมอบให้คุณหลังรัฐธรรมนูญไปหมดเลย ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย
เขารู้ไหมว่าลูกตาเขาหายเนี่ย
ไม่รู้
ตาหายไปแล้ว
ขอบคุณน้องมนัสวีนะคะแล้วต้องขอขอบคุณคุณหลังรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
น้องมนัสวีนะครับไอติมบอมอบให้ครึ่งแท่ง
ป้าละลาไปก่อนขอบคุณยูนิตี้ค่ะ